สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปดูสวนแมคคาค่ะ ลุยกันเลย
ไปไปไป
ระหว่างทางขอแชะแป๊บหนึ่ง
นี่แน่ เย้ มานี่มานี่มานี่ว้าวมดแดง ว้าวน่ากินจังเลย เฮ้ยเฮ้ย
มามามาทางนี้ก็มี แท่แดมต่อไปเป็นแมคคาเดเมียนะคะ ปีนี้ลูกใหญ่มาก
ว้าวโดเต้เยอะมาก
ว้าว
หูเติมมดอีกแล้ว แม่ค้าต้นใหญ่มากมากเลย ดูตีครับทุกคน อยากกินแล้วเนี่ย เออ
แม่อายกวาดพื้นรอเก็บแล้วค่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย